ข้างๆ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแต๋น ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแต๋น ชาแนล ผ่านไลฟ์สดนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะทุกคน มันร้อนแบบนี้ไม่เป็นไรหรอก ป้ารู้จักมันอยู่ วันนี้เราจะย
ขอบคุณฟ้า
ำหูหมูนะคะทุกคน อุปกรณ์ของเราก็ไม่มีไม่มาก ไอกระเทียมดองเรา
ที่รู้
ซื้อมาแล้วใช่ไหม
ในวันนี้
น้ำกระเทียมดอง
ใจบอกเคย
พร้อมแล้วต้องมีน้ำกระเทียมดองนะสำคัญ
รอมาหลาย
อย่าว่าเด้อคนนี้หาน้ำกระเทียมดองไม่มีจะขวด
ก็ยังรอเธอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้มาก่อนจะไปเอาอะไรอยู่
มา เราก็จะไม่มีไม่มากนะคะ มีหูหมูนึ่ง แล้วก็มี เขาเรียกว่าจับฉ่ายเพราะแมนยังก็ตั้งฉ่าย แล้วก็มี
หอมป้อม
ตะไคร้
หอมป้อมใส่ไหมป้า
มีตะไคร้นะคะมีตะไคร้
หอมป้อมใส่ไหม
ก็หันหากล้องสดแล้วก็ไลฟ์สดอยู่นี่ หอมป้อมไม่ใส่ แต่ถ้าไม่มีตั้งฉ่ายแล้วก็ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้ามีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทุกคน ป้ามากินปลาจุ่มกับไข่เด้อวสันวะตามสบายจ้าสันแซบสันแซบวันนี้ก็คงจะต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้ใช่ไหมเมื่อคืนนี้ป้าก็ หลับเพลินนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ไปไหว้พระ <laughs> อันนี้มาใส่ที่เขาจะหั่นหมูใช่ไหม อันนี้นะคะอุปกรณ์เราก็จะมีตะไคร้ ตั้งฉ่าย หอม แล้วก็ หูหมูนึ่งแล้ว นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีกระเทียมดองนะน้ำกระเทียมดอง นะทุกคน อ้าวโทรศัพท์ผู้ใด ยาทีโทรศัพท์เจ้าขึ้นตั้งไว้ดังกระดอกกระเดือ ดังคักดังแน่ ผู้เฒ่า
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย
เรียบร้อยน้ำกระเทียมดองมีไหมป้า
กันเหมือนเค
นี่ป้าที่บ้านมีเรียบร้อยแสดงว่าครบแล้ว เราก็จะหั่นหูหมู เอาไว้ก่อนนะคะทุกคน ตะไคร้เราสดๆจากสวนนะคะ ตะไคร้เราสดๆจากสวนเมื่อกี้ เพิ่งไป ขุดมาจากต้น แต่เราก็จะหั่นเฉียง เพราะผู้ชายก็ชอบกินคำใหญ่ๆเนาะ แล้วก็หั่นเฉียงยาวหน่อย นี้เรา ยำหูหมูนะคะจริงๆนึ่งแต่เมื่อคืน อุปกรณ์เราไม่ครบเราก็เลยย้ายมาวันนี้นะคะทุกคนหูหมูนี่นึ่งเรียบร้อยแล้วแต่ต้องตรงใบหูมันจะได้กลับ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 
คนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเค
แต่ถ้าตรงนี้มันก็ ยำหูหมูป้า ง่ายๆนะคะ
ย
อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่มีเยอะ
อยากสิขอให้ได้
เราก็จะหั่น
รักษาใจน้อง
ไม่ทำนานแล้วแต่ก่อนที่อยู่กกอกนี่ทำตลอดนะ
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋
ทำกับข้าวตลอด แล้วก็ ทำยำหูหมู
ย
สูตรนี้ก็มาจาก
หากว่าฮักน้องคน
ศูนย์อาหารร้านอาหารที่ลงไก่
นี้
เพราะว่าป้าจะชอบกินมากยำหูหมูที่นั่น
อย่าหนีกันไปอีกเลย
ที่
อย่าทิ่มกันเหมือนเคย
เขาจะใส่ตะไคร้ ตรงไหนมันเราก็ไม่ค่อยเอาเนาะเอาแต่หูมันนะคะทุกคน
เด้ออาย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ
เราจะหั่น อาจจะไม่ได้อ่านไลฟ์อ่านเมน FC นะคะ ทุกคน
เด้ออาย
ก็ต้องขออภัยด้วย เราจะเตรียมอุปกรณ์ ให้พร้อมก่อน
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกันขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย
เดี๋ยวรอป้าไทยบ้านนะแล้วก็เตรียมยำเลย
เด้ออาย
อ่ะ
ขอให้ฟ้าลิขิต
เดี๋ยวระหว่างพักรอนะคะทุกคน
ขีดให้เฮาไปด้วยกัน
เราจะยำไม่เยอะยำประมาณนี้นะ
รวมสร้างฝันวันข้างหน้า
ก็จะดู ยังเอาอยู่เดี๋ยวก่อน
ให้ฟ้าสด
ไม่เจอด่าน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอ น้ำกระเทียมดองของป้าไทยบ้านนะคะ ตอนนี้ก็พูดคุยกับ FC รอไปก่อน ตอนนี้เราหั่นกระเทียม เราทำไม่เยอะค่ะทุกคน ทำประมาณนี้ นี่ไง เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ นี่ค่ะทุกคน ยำของเราเราเตรียมยำนะคะ ก็จะมีตะไคร้ มีพริกหั่น มีมะเขือเทศ มีตั้งฉ่าย มีขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็มีหูหมู เดี๋ยวรอน้ำกระเทียมดอง เยอะจังค่ะ ถาดเดียวนะ ป้าดูเครื่องปรุงด้วยค่ะเอาสันว่า นี่นะคะยำไม่รู้ใครยำเหมือนป้าไหมนะ ยำหูหมู นี่นะคะทุกคนยำหูหมูก็จะมีหูหมูนึ่ง มีตั้งฉ่าย มีตะไคร้นี่ตะไคร้แล้วก็มีพริกหั่นพริกชี้ฟ้าหั่น แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะรอกระเทียมน้ำกระเทียมดอง เผ็ดบ่ป้า ก็ไม่เผ็ดนะ เพราะว่าเราหั่นพริกเอาทุบๆๆแล้วก็หั่น ก็จะมีนี้เนี่ยไม่เผ็ด แค่นี้แหละ ก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนะ เพราะเวลากินแล้วก็จะ เคี้ยวตะไคร้เข้าไปด้วย นะแต่ป้าเป็นคนชอบตะไคร้นะ เวลา แต่ก่อนป้ากินข้าวที่โรงอาหารที่โรงไก่เนี่ย ก็จะเป็น เขาจะใส่เป็นแบบนี้แหละ ใส่ตะไคร้ใส่แบบนี้นะคะ อ๋อ สุดหล่อ เข้าบ้านแล้วค่ะ ได้ครบแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะมา นี่ทำยำหูหมูกันแล้วนะคะ นะ
ต้องเนี่ย
อ่ะหม้อมาหม้อมา เราทำไปเลยเนาะ ทำไปเลยนะ ทำไปเลย เราก็จะกระมังเราไม่มีใช่ไหมป้า ยาชิเราต้องใส่หม้อใช่ไหม
แต่หม้อแต่กะละมัง
เราไม่มีชามใช่ไหม เอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราใส่
ฮะ
ประมาณ
ไม่เป็นไรมันได้อยู่มันได้อยู่เพราะเราไม่ทำเยอะ
เรื่องอะไรลูก
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ล้อมๆกันไปเลย
น้องไปด้วยแล้วได้
โอ้ หันมาทางไลฟ์สดแต่ว่ามันบังกล้องของเรา
เมื่อกี้ยังไม่รุ่น
เพลงวัยรุ่น
เราก็จะเอาผักใส่ไว้ก่อนแล้วก็เอาไว้โรยทีหลังอีกนะคะทุกคน แต่ตะไคร้นี่ต้องใส่ให้หมดเลย
ฟองตก
ตอนป้าไทยบ้านขี่รถไปลุงเอ้ย
จะไม่รู้ว่าใครทำ ถ้ามีคนทำยำหูหมูเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าใครทำแบบไหน แต่ป้าทำแบบนี้นะคะทุกคน โอเค น้ำกระเทียมดองใส่ลงไปเลย
ผู้บอกว่าเปิดแล้วใช้ได้ไหมได้ดีกว่าไม่มีร้านค้าไม่มีนะ
โอเค โอเค
มันไม่มีแล้ว เหมือนบ้านเรานะถ้าไม่ไปในเมืองไม่ได้นะ
ใส่เลยนะจ๊ะ
ตรงมันม่วงหรือว่าวานอน
ง่ายๆนะ
เมื่อก่อนครัวกลางอยู่ตรงนั้นเนื้อเยอะนะซื้อมา
คนใส่หม้อเลยนะคะทุกคนเราจะมาดูแต่เครื่องเราอาจจะมะเขือเทศก็อาจจะประมาณนี้นะแต่เราเน้นตะไคร้นะคะเราจะเน้นตะไคร้ตรงนี้นะทุกคน เราต้องพูดใกล้ๆหม้อจะไม่มีใครกล้ากินกับเรา ขอผงนัวหน่อยแล้วก็น้ำปลา นิดหน่อย ผงนัวแล้วก็น้ำปลาจริงๆไอ้ความเปรี้ยวเนี่ยป้าไม่เน้นนะเพราะว่าป้าเน้นความหอมตะไคร้นะคะทุกคน นะคะ
ไม่ต้องอธิบายป้าอธิบายไปหมดแล้ว
มันป้าทำง่ายๆไงมันจะเน้นมันเน้นความหอมของตะไคร้แล้วก็เน้นความหวานของไอ้น้ำกระเทียมดอง แค่นั้นแหละ
ยำนี่ขาดน้ำกระเทียมดองไม่ได้เลย
ไม่ได้
อืม แต่เราคิดว่าลุงพันธุ์กลับลุงพันธุ์ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับแกทำนั่นแกกลับเย็นๆนั่นแหละ แกคงจะกลับเย็นๆ ทำไมน้ำลายค่อยไหลแล้วเนี่ย พี่เจ้าจะไม่ได้กินนะเพราะว่ามันไหลลงหม้อแล้วนะ น้ำลายค่อยกระเด็นลงหม้อแล้วนะ ค่อยก็จะเอาให้กินคนเดียว แต่ว่านายช่างใหญ่กินได้
ไอ้นี่ก็
เพราะว่าน้ำลายเมียตัวเองใช่ไหม
นายเป็นตัวเอง
ย่าไอ้นี่เขาก็นึ่งจิ้มน้ำจิ้มได้เลย
ไม่หวานเลยอ่ะ เดี๋ยวกินกับข้าวสวย พี่เจ้า
อืม
น้ำกระเทียมดองไม่เท่าไหร่นะ
กินกับอันนั้นมากินกับข้าวสวยหรือกินกับ
เดี๋ยวข้าวสวยจะอร่อย
ข้าวสวย
ไอ้นี่เราไม่ใช้เท่าไหร่จริง เขาให้มาเราไม่ปฏิเสธ
อ๋อ น้ำมะนาวเหรอเราใส่แค่หอมก็แค่มันมีกลิ่นมะนาวนี่แหละ
หอมแล้วใช่ไหมป้า
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมเข้าไปในจอ
หอมล้นจอ
หอมล้นจอ
สวัสดีทุกคนนะคะยำหูหมู เอาช้อนมาค่อยชิมหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่าไม่เป็นไรเนาะ
นะป้าเอาเลย
น้ำลาย
มาแล้ว
ตักแล้วโอ้โหเต็มจาน
ขอช้อนขอเนี่ยป้า ขอช้อนหน่อย ชิมมือจิ้มมันไม่น่าเท่าไหร่ หรือว่า ตะไคร้เราน้อยไป
อยากสิขอ
ตะไคร้หน้าแรงมันจะแข็งหน่อยนะ
มันจะ
รักษาใจน้องได้บ่
แต่มันก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่
สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋
รถเพี้ยนพันเจ้านั่นแหละ
หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย
มันหอดใช้รอบเรา
อย่าทิ้มกันเหมือนเค
ย่างอะไรทุกวัน
มาแล้วแม่ นึ่งมานึ่งหมู
มาไม่กิน
แซ่บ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  ขอบอกขอบอก
ซอยแล้วเขา ซอย
หั่นแล้วจิ้ม
ว่า
แซ่บแล้ว
ซอยกินแล้วแหละนึ่งซุปแล้ว
หั่นแล้วนะหั่นจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ที่เหลือเนี่ยเพราะมันเป็นมันค่อยไม่เท่าไหร่ถ้ายำส่วนมากก็จะเป็นหูมันอะ
เราซอยแล้วก็เราก็จิ้มน้ำ
ส่วนมากค่อยเอาหูมันยำ
แจ่วนะก็
ไหนก็ไหนๆแล้วใส่ให้หมดเลย
พริกผงไหม แจ่วพริกผงแบบเมื่อวาน
แต่อร่อยแล้ว
แจ่วพริกผงเออนั่นแหละใส่
นั่นแหละ
รสชาติโอเคแล้วทุกคน
มะนาว เพิ่นไปสิไปก่อกองฟางบ่กองไฟบ่นะ
ก็กองไฟบ่หนาวบ่
จักเพื่อน เพื่อนจะเอาบรรยากาศบ้านๆ
บรรยากาศบ้านๆมาสันว่า โอเคอร่อยแล้ว ถึงแม้มะเขือเทศจะน้อยไปหน่อยก็ไม่เป็นไร มะเขือเทศมันก็จะประมาณเหมือนกับว่าเพิ่มสีสันแค่นั้นเอง โอเคโอเค
จ้า
เรียบร้อยแล้วนะ
มา
ขอบคุณฟ้าที่ทำ